สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตซอลไทยลีก 2021 นะครับ เป็นการแข่งขันวันนี้นนทบุรีฟุตซอลคลับครับ พบกับเกษมบัณฑิต FC นะครับ ในส่วนของผู้บรรยายอยู่กับคุณกัญญณัฐศรีวิบูลย์แล้วก็ผมอัครพรจิตอำนวยครับ
วันนี้เป็นเกมคู่แรกของเกมกลางสัปดาห์นะครับก็เป็นทีมน้องใหม่ครับนนทบุรีฟุตซอลคลับครับเจอกับทางด้านเกษมบัณฑิตนะครับกับทางด้านเกษมบัณฑิตครับเริ่มเกมครับเป็นทางฝั่งนนทบุรีครับอยู่ในเสื้อเหลืองครับบุกก่อนครับจากซ้ายไปขวาครับส่วนเกษมบัณฑิตครับอยู่ในชุดสีเขียวครับ อธิศักดิ์ครับ พาไปจังหวะนี้โดนดักเลยครับยังเข้ามือทางด้านพีรณัฐออกบอลเร็วครับพีรณัฐเล่นเองครับ ลูกนี้จ่ายให้เกียรติศักดิ์ลองยิงครับโอ้โหบอลมันเข้าข้างตะ กิรติ ล็อกอยู่ลองสองโอ้วัชรินครับโอ้โหเซฟไว้ได้ทางด้านพีรณัฐครับแล้วโต้กลับมานนทบุรี รชิต ให้มาครับ โอ้โหฟาวให้มาที่ประภาส จ่ายมาจังหวะนี้นฤชาโอ้โห
รวมถึงคนนี้ด้วยนะครับ
โอ้โหลูกนี้ยิงครับแตะให้ทางด้านปิยพันธ์เอาโดนโต้แล้วครับ นาวินพามาเลือกใครดีเลือกรัชชิตโอ้โหไปไม่ถึงครับเกียรติศักดิ์ ดึงอยู่ยังคึงอยู่ขนาดเส้นไปได้ไหมเป็นวัชรินทร์ครับให้มาบุฮานุดดีน ลองยิงลูกนี้ 1-0 ครับ
เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูภาพช้าครับ ยิงลอดขาเลยครับ ทางด้านของ เนี่ยครับ หมายเลข ยิงลูกนี้ยิงดีจริงๆครับ
สุรสิทธิ์ครับให้มา นาราวิทย์ลองยิงเลยครับโอ้โห จบพิเรตแรกครับเป็นทางด้านเกษมบัณฑิตนะครับนำอยู่1-0จากบูฮานุดดินรอแมในนาที16นะครับ ก็เป็นเกษมบัณฑิตนำอยู่ครับ 1-0 ครึ่งหลังครับเกษมบัณฑิต เขี่ยเริ่มเล่นครับ ปิยพันธ์จ่ายมาลูกนี้ให้ประภาส พีรณัฐครับทิ้งมาโอ้โห เจ้าวันเล่ครับเกียรติศักดิ์ยังได้อยู่ ให้มาสารัตเล่นกับเกียรติศักดิ์ ลองกดด้วยขวาโอ้โหบอลหนักนะครับ เนี่ยโอ้โหยังบล็อกไว้ได้ครับ หลอก3คนครับแล้วก็เป็นวัชรินทร์ให้เนี่ยครับนฤชาโอ้โหพึ่งพิฆาต เกียรติศักดิ์ให้มา อบกลับมาลูกนี้ยิง 1-1 ครับ
งานครับเอาจนได้ครับในที่สุดแล้วยิงลูกนี้สวยด้วยนะครับเดี๋ยวดูภาพช้า เนี่ยครับจังหวะไหลมาของยศพลครับแล้วก็กดเลยครับโอ้โหเข้าหน้าต่างเสาสองเลยครับ
นาที 27 ครับ มานฤชา ปิยพันธ์ รชิต แทงมาจังหวะนี้โอ้โห พลิกขึ้นนำครับ
เดี๋ยวดูภาพช้านะครับเนี่ยครับแทงมาแล้วมุมเดิมเลยครับเสาสองที่เดิมครับโอ้ยิงนิ่มจริงๆครับจังหวะนี้
ก็เป็นประตูให้ทางด้านพึ่งพิฆาตพลิกกลับมานำครับได้ครับประภาสให้มาที่จัจจาวัชรินเล่นกับจัจจาลองยิงครับโอ้โหเซฟด้วยขาไว้ได้ครับทางด้านพิรณัฐโอ้โหยิงอีกที 2-2 ครับ
นี่ครับจังหวะที่ยิงจังหวะแรกของจัจจาติดนะครับแล้วจิ้มลูกนี้มาให้ประภาสคนเดียวเลยครับเข้าบล็อกไม่ทันกองหลัง โอ้ตัวรับเข้าบล็อกไม่ทันนะครับจังหวะนี้แล้วยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหสวยงามครับ
แทงไปให้ เหียพันธ์เล่นที่วัชรินทร์ไม่ยิงครับเข้าซ้ายลองยิงโอ้โห พลิก 3-2 ครับวัชรินทร์นมัสการ
คิดว่าจะยิงแบบนี้ครับ นี่ครับกระชากมาแล้วกดเปี้ยงเลยครับหายเลย หลอกทีนึงครับแล้วเข้ามาซ้ายโดนบังด้วยครับเลยไม่ทันเลยครับ ทางด้านของพีรณัฐแล้วก็ยิงดีจริงๆครับมุมเลยครับ
ลูกนี้ครับเจ้าเล็กนี่ถือว่าทำได้หมดจดทีเดียวครับลงมาป้องกันในจังหวะนี้ครับรวมกับทางด้านกิรติครับ ใช้กำแพงถึง3คนเลยครับมีทางด้านจัดจาเข้าไปยืนร่วมอีกคนหนึ่งครับ ลูกนี้ บล็อกเอาไว้ได้ครับเล่นกับสุรสิทธิ์ครับวิทยา ลองยิงโอ้โหเข้าหรือเปล่าครับแม่ ผู้สินเอ้าโดนสวน เข้าไปเลยครับโอ้โหจังหวะนี้นาทีที่
ก่อนครับจังหวะแรกแล้วนี่ครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับฉลับขาดฤชาชนคานแล้วชัจจาครับอาศัยฉกจังหวะนี้เลยครับ โอ้แล้วยิงอย่างแม่นครับสวยงามมากครับชัจจา
ถือว่าเล็งทิศทางได้แม่นยำทีเดียว โหม่งลูกนี้ก็ปัดไว้ได้ครับโอ้โหแล้วก็หมดเวลาครับเป็น action สุดท้ายครับจังหวะเซฟของวิสรุตครับ
ครับแล้วก็เป็นทางด้านของนนทบุรีฟุตซอลคลับครับแพ้ให้กับเกษมบัณฑิต FC ไปนะครับ2-4นะครับ